ฤทธิ์มีดสั้น เสี่ยวลี้ป่วยต่อ มีดบินไม่พลาดเป้า ตอนที่46มหึมากว่าอมนุษย์ กระบี่ที่ติดอยู่บนลำคอของนางสั่นสะท้านตลอดเวลาจวบจนตอนนี้จึงหยุดลง ลี้คิมฮวงถอนหายใจกล่าวฝืนยิ้มตอบว่า พลังฝีมือของนึ่งพ่อซักนับว่าคนธรรมดาไม่อาจทัดเทียมจริงๆสำหรับประการนี้ผู้ใดก็ไม่อาจปฏิเสธได้เนื่องเพราะไม่มีผู้ใดมีไขมันที่ลำคอหนาเทียบเท่านางอีกแล้ว นิ่งพ่อซักโพธิสัตว์เริงสำราญหัวเราะพลางกล่าว แล้วก็มักเคยได้ยินคนกล่าวขวัญมีดสั้นของท่านไม่เคยผิดเป้าเลยกระทั่งบุตรบุญธรรมที่รักยิ่งของเรา ยังไม่อาจหลบหลีกมีดสั้นท่านพ้นท่านย่อมรู้สึกตัวว่าตัวท่านไม่เหลียวยิ่งใช่กระมัง ลี้คิมฮวงมิได้กล่าวกะไรนึ่งพอซักส่งเสียงต่อไปว่า ท่านถือมีดสั้นในมือจึงกล้ามาที่นี่หรือใช่หรือไม่นางคีบกระบี่ติดอยู่บนลำคอออกช้าๆยิ้มพลางกล่าวแต่มีดสั้นในมือท่านสามารถฆ่าเราหรือไม่ลี้คิมฮวงถอนใจอีกครั้งฝืนยิ้มตอบว่าฆ่าไม่ได้นิ่งพ่อซักหัวเราะด้วยความภาคภูมิใจกล่าวต่อไปว่า <laughs> ท่านตอนนี้ยังคิดจะพาน้ำเฮียกจื้อไปหรือไม่ เรายังคิดอยู่สีหน้านิ่งพ่อซักต้องแปรเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่รีบหัวเราะขึ้นทันทีกล่าวว่า <laughs> สนุกน่าสนใจยิ่งท่านนับเป็นคนน่าสนใจจริงๆแล้วท่านจะใช้วิธีใดพาน้ำเฮียกยื้อไปเล่าลี้คิมฮวงยิ้มพลางกล่าวข้าพเจ้าค่อยๆคิดย่อมต้องคิดได้วิธีใดมาเป็นแน่ ตาของนึ่งพอซักหยีอีกครั้งกล่าวว่าก็ได้อย่างนั้นท่านมาอยู่กับเราค่อยๆคิดหาวิธีของท่านเถิดในเมื่อที่นี่มีทั้งสุราทั้งอาหารข้าพเจ้าอยู่อีกหลายวันก็มิเป็นไรแต่สุรานี้ของเราไม่ใช่ดื่มเปล่าได้ท่านต้องการให้ข้าพเจ้าทำอย่างไรเล่า ความจริงเรายังติว่าท่านชราไปแต่ตอนนี้กลับยิ่งดูยิ่งพอใจดังนั้นท่านไม่ต้องคิดหาวิธีอื่นๆเพียงท่านอยู่เป็นเพื่อนเราในที่นี้สักหลายวันเราก็ยอมให้ท่านผ่านน้ำเฮียกยื้อไปลี้คิมฮวงยังแย้มยิ้มอยู่กล่าวเสียงอ้อยอิงว่า ท่านไม่ติข้าพเจ้าชราไปแต่ข้าพเจ้ากลับติท่านอ้วนเกินไปหากท่านลดทอนเนื้อในตัวท่านสัก200ชั่งข้าพเจ้าแม้นับว่าอยู่กับท่านสักหลายเดือนก็มิเป็นไรตอนนี้หรือ ส่ายหน้าช้าๆกล่าวเสียงราบเรียบต่อไปตอนนี้ข้าพเจ้าไม่มีอารมณ์ดีถึงป่านนั้นสีหน้านิ่งพอซักแปรเปลี่ยนไปเค้นหัวเราะกล่าวท่านไม่ดื่มสุราคารวะต้องการดื่มสุราจับกรอกหรือก็ได้นางพลันสะบัดมือเบาๆสตรีอ้วนหลายคนที่อยู่รอบข้างลี้คิมฮวงผุดลุกขึ้นยืนทันทีพวกนางแม้อ้วนมหึมาแต่ท่วงท่ากลับไม่เชื่องช้าเลยเท้าพอเหยียดร่างก็กระโดดขึ้นยืนรายล้อมลี้คิมฮวงไว้ในระหว่างกลางจนแน่นหนา หลายคนนี้ผู้ผอมที่สุดอย่างน้อยก็กว้างกว่า2 เสียหนากว่า1 เสียหลายคนเมื่อยืนอยู่ด้วยกันก็คล้ายกำแพงเนื้อไม่มีที่ว่างแม้สักน้อยนิดเพดานห้องเตี้ยอย่างยิ่งลี้คิมฮวงไม่อาจกระโดดขึ้นไปและไม่อาจโถมออกทางด้านนอกเห็นไขมันห้อยย้อยตามร่างสตรีเหล่านี้แล้วลี้คิมฮวงนับว่าพอสัมผัสถูกก็ต้องอาเจียนแต่สตรีเหล่านั้นยิ่งล้อมยิ่งไกลถึงกับคล้ายจะหนีบลี้คิมฮวงไว้ระหว่างกลางหากมีดสั้นในมือซัดออกไปมาดว่าพอจู่โจมคนล้มลงผู้หนึ่งแต่คนอื่นๆยังคงสามารถโถมเข้ามาได้ดังเดิมหากถูกผู้นางหนีบไว้จริงๆรสชาตินั้นลี้คิมฮวงไม่กล้าไปคิดคำนวณเลยจริงๆได้ยินนึ่งพอซักหัวเราะเสียงกล้องพางกล่าว ลี้คิมฮวงเราทราบดีกระทั่งพายุหะล้อหันติ่งของเซี่ยวลิมยี่ยังกักท่านไม่อยู่แต่หากท่านสามารถทำลาย ค่ายกล มังสาของเราจึงนับว่าท่านมีความสามารถอย่างยิ่งเสียงหัวเราะของนางยิ่งนานยิ่งดังกระทั่งหอน้อยหลังนี้ยังพลอยสั่นสะเทือนไปกับเสียงหัวเราะของนางแคร่ไม้ใต้หอถูกอัดจนมีเสียงเอียดเอียดขึ้นแล้วในตาลี้คิมฮวงพลันสุกใสเมื่อนึกถึงเหล่งเล้งได้เหล่งเล้งไม่ได้ขึ้นหอเลยนางย่อมไม่อาจเห็นลี้คิมฮวงถูกกักตายในที่นี่นางต้องคิดหาวิธีนานาจนสุดความสามารถเวลานั้นเองเสียงโครมดังสนั่นหวั่นไหวหอทั้งหอพังทลายลงไปเสียงโอดโอยตึงตังดังถี่ยิบไม่ขาดหูผู้คนทั่วทั้งห้องร่วงหล่นตามลงไปหมดสิ้นเพดานห้องแตกเป็นโพรงใหญ่ร่างลี้คิมฮวงทะยานขึ้นฝ่าโพรงดุจดังเป็นนกนางแอ่นอันคล่องแคล่ว ลี้คิมฮวงเข้าใจว่านึ่งพอซักต้องร่วงลงไปแน่ร่างของนางอย่างน้อยหนักกว่า300-400 ชั่งการร่วงไปครานี้แม้สามารถคลานขึ้นมาได้แต่อย่างน้อยต้องกินเวลาเป็นครึ่งวันมิคาด นึ่งพอซักไม่เพียงมีปฏิกิริยารวดเร็วจนหน้าแตกตื่นเท่านั้นวิชาตัวเบาก็ไม่ด้อยกว่าผู้อื่นเด็ดขาดร่างลี้คิมฮวงเพิ่งทะยานขึ้นได้ยินเสียงโครมดังสนั่นเลือนลั่นอีกครานึ่งพอซักกระแทกเพดานห้องจนแตกเป็นโพรงใหญ่ร่างนางดีดขึ้นมาเป็นลูกหนังมหึมา กระทั่งแสงเดือนดาวยังถูกนางบดบังไปสิ้นหอน้อยยังคงพังทลายลงไปไม่หยุดยั้งฝุ่นทรายคละคลุ้งกระเบื้องกระจัดกระจายลี้คิมฮวงไม่ยอมเหลียวหน้าโฉบร่างลงเบื้องร่าในท่วงท่าหานป่าทลาทรายได้ยินหนึ่งพ่อซักหัวเราะคักคักกล่าวลี้คิมฮวง ในเมื่อท่านถูกเราพอใจก็อย่าคิดหนีพ้นได้เลยในเสียงหัวเราะร่างนางโถมก็ใส่ลี้คิมฮวงดังภูเขาถล่ม ลี้คิมฮวงรู้สึกมีพลังลมดังสนั่นหวั่นไหวดุจดังภูเขาทั้งลูกกำลังพังทลายลงใส่มือลี้คิมฮวงพลันสะบัดไปด้านหลังและเห็นประกายวูบขึ้นวาบหนึ่งในที่สุดเสี่ยวลี้ป่วยตอนหลุดจากมือแล้วมีดสั้นให้หลุดจากมือไม่เคยผิดเป้ามาก่อนเลยโลหิตสดสดฉีดออกจากใบหน้าหนึ่งพอซักดุจดังน้ำพุมีดครานี้ลี้คิมฮวงมิใช่ซัดใส่คอหอยนางแต่เป็นตาขวาของนางมีดลี้คิมฮวงพอหลุดจากมือก็ทราบว่าต้องไม่ผิดเป้าแน่นอนลี้คิมฮวงมีความมั่นใจดังนี้แต่เสียงหัวเราะนึ่งพอซักยังคงไม่หยุดยั้งหัวเราะจนลี้คิมฮวงรู้สึกขนลุกด้วยความหวาดหวั่นอดไม่ได้ต้องเหลียวฟับกลับไปและเห็นนึ่งพอซักกำลังย่างเข้าหาทีละก้าวทีละก้าว โลหิตสดสดทะลักออกจากดวงตาไม่ขาดสายมีดสั้นเล่มนั้นยังปักอยู่ใต้ตานางแนบแน่น แต่นางกลับคล้ายไม่รู้สึกเจ็บปวดแม้สักน้อยนิดยังคงหัวเราะคักคักกล่าวลี้คิมฮวง เราเมื่อพอใจท่านแล้วท่านไม่มีทางหนีรอดพ้นดอกท่านยังมีมีดสั้นกี่เล่มซัดออกมาให้พร้อมกันเถิดมีดที่ใหญ่เพียงนี้แม้นับว่ามีอีกร้อยกว่าเล่มมาปักอยู่บนร่างเราเราก็ไม่แยแสสนใจดอกนางพลันสะบัดมือกระชากมีดออกจากเบ้าตายัดเข้าปากเคี้ยวอย่างรุนแรงควับควับควับมีดสั้นตีจากเหล็กกล้าถึงกับถูกนางเคี้ยวละเอียดไปได้ลี้คิมฮวงต้องตะลึงลานไปแล้วสตรีนางนี้นับว่าไม่ใช่คนเลยจริงๆนับว่าคล้ายสัตว์ดึกดำบรรพ์หากให้นางล้มลงดูท่าทีต้องใช้มีดสั้นอีก200เล่มจึงจะได้แต่ขณะนั้นเองหนึ่งพอซักพลันคำรามดังกึกก้องดังฟ้าถล่มดินทลายกระทั่งป่าไม้ทั้งบริเวณยังคล้ายถูกเสียงคำรามของนางกระแทกกระทั้นจนสั่นไหวลี้คิมฮวงและเห็นปลายกระบี่เขียวแวววาวทะลุทรวงอกนางออกมาจากนั้นมีโลหิตสดสดสายหนึ่งฉีดกระจายดุจดังหาฝนจากนั้นจึงเห็นสองมือของอิ่วเล่งเซ้งกุมด้ามกระบี่เตาะเชงเกี่ยมแนบแน่น กระบี่ชิงรักกระบี่มีความยาว3 เสี้ย 7 นิ้วแทงก็ใส่ร่างหนึ่งพอซักจนถึงด้าม ปลายกระบี่แทงใส่กลางหลังจนทะลุที่ทรวงอกออกมาหนึ่งพอซักพอคำรามกระแทกล่างลิ้วเองเซ้งจนกระดอนจากพื้นพริ้วข้ามศีรษะนางร่วงลงเท้านางดังโครมใหญ่ร่างของนางก็ล้มตายลงไปพอดีทับใส่ร่างอิวเล่งแสงครึม มีเสียงกรบดังถี่ยิบกระดูกทั่วร่างลิวเองเซ้งถูกนางทับหักไปแต่มันยังคงกบกรามแนบแน่นไม่ส่งเสียงกวนครางเลยหนึ่งพอซักหอบหายใจราวเหนื่อยร้องว่าเจ้าเองที่แท้เจ้าเองอิ้วเลงเซ้งหอบหายใจกล่าวท่านนึกไม่ถึงกระมังนึ่งพอซักร้องขึ้น เราดีต่อเจ้าไม่น้อยเจ้าเหตุใดประทุษร้ายเราเหงื่อการของอิ้วเล็งเซ็งทะลักออกจากหน้าจนชุ่มโชกขบกรามกล่าวเท่าที่เราไม่ได้ตายตลอดมาก็เพื่อจะหาโอกาสเยี่ยงวันนี้สักครั้งหนึ่ง มันถูกทับจนลมหายใจยังแทบขาดห้วงตามืดลงทีแต่น้อยรู้สึกร่างหนึ่งพอซักกระตุกทีเร็วถึงกับกลิ้งออกไป จากนั้นจึงได้เห็นดวงตาที่มีแววหม่นหมองเสมอมาของลี้คิมฮวงมันยังรู้สึกมีมือมั่นคงข้างหนึ่งกำลังเช็ดเหงื่อบนใบหน้ามันมือสองข้างนี้แม้สามารถปลิดชีวิตคนในทุกเวลาก็จริงแต่ก็พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเวลาเช่นกันมือสองข้างนี้บางครั้งจะกุมมีดสั้นที่ฆ่าคนได้แต่บางครากลับกุมน้ำใจไว้จนเปี่ยมล้นอิ้วเล้งเซ้งพยายามจะฝืนยิ้มแต่ต้องผิดหวังจำตะเกียกตะกายกล่าวข้าพเจ้าไม่ใช่อิวเล็งเซ้งลี้กิมฮวงอึ้งชั่วครู่จึงผงกศีรษะหนักๆกล่าวท่านมิใช่ อิวเล่งเซ้ง ตายไปนานแล้ว ใช่ข้าพเจ้าก็เข้าใจ ท่านวันนี้มิได้พบอิวเล็งเซ้งเลยข้าพเจ้าทราบแต่มันเป็นสหายของข้าพเจ้าอื่นๆข้าพเจ้าต่างไม่ทราบในที่สุดริมฝีปากอิวเล็งเซ้งมีรอยยิ้มอันรันทดขึ้นเล็กน้อยกล่าวเสียงเกลือคนที่มีโอกาสได้คบท่านเป็นมิตรสหายนับว่ามีบุญวาสนาอย่างยิ่งข้าพเจ้าเพียงแต่แขน ลมหายใจของมันขาดห่วงไม่ปะติดปะต่อแล้วพยายามรวมกำลังทั้งมวลที่มีเสียงร้องขึ้นสุดเสียงข้าพเจ้าเพียงแค้นชะไหนไม่ตายในมือของท่าน อาทิตย์อุทัยเริ่มไขแสงนอกป่าต้นปังมีหลุมฝังศพขึ้นอีก3หลุมนั่นคืออิ้วเล่งเสงน้ำเฮียกจื้อและไต้หัวอีหนึ่งพอซักผู้ขุดหลุมคือศิษย์ของนางเองพวกนางถึงกับไม่ขุ่นแค้นเดือดดาลต่อการตายของนึ่งพ่อซักเลยแสดงให้เห็นนึ่งพ่อซักนางนี้มิใช่มีจิตใจเป็นนึ่งพ่อซักพระโพธิสัตว์จริงๆยามมีชีวิตก็ไม่ได้เป็นที่รักใคร่พอใจของผู้คนที่ทำหอน้อยทลายลงมาเป็นเหล่งเหลงจริงๆนางเองก็รู้สึกภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าเพียงแต่โยกเสาครอนไปต้นหนึ่งหอน้อยพังทลายลงมาหากมิใช่ข้าพเจ้ารู้ตัวรวดเร็วแทบจะถูกทับตายทั้งเป็นแล้วเมื่อเห็นบรรดาศิษย์นึ่งพ่อซักพากันไปจนหมดสิ้นนางรู้สึกประหลาดใจอย่างยิ่งอีกครา พวกนางไฉนไม่ได้มีเจตนาล้างแค้นแทนอาจารย์นางเลยเล่าลี้คิมฮวงถอนหายใจกล่าวนี่อาจบางทีเนื่องเพราะนึ่งพอซักนางนั้นมีแต่ความคิดถมท้องของนางอย่างไม่คิดชีวิตเท่านั้นโดยลืมไปดูแลหัวใจพวกนางด้วยเล็งเล้งหัวเราะกล่าวใช่แล้วคนเราไม่ท้องอึดแน่นเกินไปก็คร้านจะใช้หัวใจ นางขมวดคิ้วกล่าวอีกคราแต่ท่านเพราะเหตุใดจึงปล่อยพวกนางไปอย่างง่ายดายเล่าลี้คิมฮวงยิ้มพลางกล่าวข้าพเจ้าไม่มีปัญญาเลี้ยงพวกนางได้เล็งเล้งขบริมฝีปากครุ่นคิดจนเงียบงันไปครู่หนึ่งจึงจับตามองลี้คิมฮวงกล่าวท่านเลี้ยงเพียงคนเดียวท่านเลี้ยงได้หรือไม่หากเลี้ยงเพียงคนเดียวท่านเลี้ยงได้หรือไม่ นางกรอกตาไปมาและรีบกล่าวสืบต่อคนเมื่อนั้นกินไม่มากและไม่ดื่มสุรายังกินเนื้อน้อยอย่างยิ่งแต่ละวันมีผักมีเต้าหู้ก็ได้แล้วและนางยังรู้จักหุงหาอาหารเองหั่นผักปรุงอาหารรสโอชะยิ่งตอนกลางคืนที่ท่านนอนนางจะปูเตียงให้ท่านตอนเช้าที่ท่านตื่นนางจะหวีผมเกล้ามวยให้ท่าน ลี้คิมฮวงยิ้มพลางกล่าวคนเยี่ยงนั้นตัวนางเองย่อมต้องมีชีวิตอยู่อย่างสุขสมบูรณ์ยิ่งแล้วไม่ต้องติดตามข้าพเจ้าไปทนทุกข์ทรมานดอกเล็งเล้งเชิดปากน้อยๆของนางจนสูงชันกล่าวอย่างขุ่นเคืองข้าพเจ้าทราบในใจท่านมีแต่น้ำเฮียกจื้อนางเดียวเท่านั้นเอวของนางเล็กกว่าของข้าพเจ้า ลี้คิมฮวงฝืนยิ้มกล่าวท่านเห็นว่าในใจข้าพเจ้ามีแต่น้ำเฮียกจื้อหรือแน่นอนเพราะนางท่านยินยอมเสี่ยงอันตรายที่ร้ายแรงปานนั้นยอมเสี่ยงชีวิตแทนนางโดยไม่เสียดายความจริงนางตายไปนานแล้วไม่ต้องให้ท่านวุ่นวายใจเพราะนางเลย โอ้ยามนางมีชีวิตหากนางเป็นมิตรสหายของข้าพเจ้าตายแล้วก็ยังเป็นมิตรสหายของข้าพเจ้าอย่างนั้นหรือข้าพเจ้าไม่ใช่สหายของท่านหรือย่อมใช่แน่นอน ในเมื่อท่านยินยอมเสี่ยงชีวิตให้กับสหายที่ตายไปแล้วไฉนไม่ยินยอมขบคิดแทนสหายที่มีชีวิตบ้างกล่าวไปกล่าวไปขอบตานางแดงระเรื่ออีกครั้งขยี้ตากล่าว ข้าพเจ้าความจริงไม่มีญาติพี่น้องบัดนี้กระทั่งบ้านก็ไม่มีแล้วหรือท่านยินยอมเห็นข้าพเจ้าร่อนเร่พเนจรตามถนนหนทางแต่ละวันออกขอทานเลี้ยงชีพหรือลี้คิมฮวงมีแต่ฝืนยิ้มลี้คิมฮวงพบเห็นดารุณีน้อยนางนี้ยิ่งนานยิ่งรู้จักกล่าววาจาแล้วเล็งเล้งลอบมองตามช่องนิ้วของนางแวบหนึ่งกล่าวเสียงอ้อยอิงสืบต่อ อย่าแต่หากท่านไม่พาข้าพเจ้าไปจะหาคุณหนูข้าพเจ้าพบได้อย่างไรหากท่านหาคุณหนูข้าพเจ้าไม่พบไหนเลยจะหาอาฮุยสหายของท่านพบเล่า จบตอน